นาที่อยู่เบื้องหลังมากมาย นะครับแตกต่างกันไป แต่มาอยู่ตรงนี้แล้วอะครับผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง ต้องทำก็คือการปรับตัว นะครับในโลกของไอคอนเองก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งว่าในโลกของการเป็น mentor หรือว่าฟังก์ชันต่างๆที่ได้มีโอกาสเข้าไป อันนี้ก็ต้องยก ยกให้แม่ทีมของผมนะครับก็คือครูลิลลี่แลมโบซึ่งเป็น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในทุกๆเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะปัจจุบันนี้อาจผมอาจจะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากที่สุดแต่ก็ผมก็ยอมรับตัวเองว่าผมก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาขึ้นมาบ้างนะครับก็ต้องยกความดีให้กับแม่ทีมตรงนี้ เพราะการที่เราไปอยู่ในฟังก์ชันต่างๆนี้ครับมันก็จะต้องมีการปรับตัวและธุรกิจของเราอะครับมันเป็นธุรกิจที่ต้องฝันนะครับเป็นธุรกิจที่ฝันแล้วให้มันไปไปถึงความจริงในโลกของออนไลน์ตรงนี้ผมก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับ เนื้องานในธุรกิจตรงนี้นะครับอย่างเช่นว่าอย่างมันดีฟเนี่ยครับผมเองอยากจะไปนะครับเพราะว่าไม่เคยไปไม่เคยไปทางแถบนั้นนะครับอาจจะไปในสมัยที่ตัวเองเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กก็อาจจะไปแค่แค่แค่อาเซียนนะครับอาจไปแค่อาเซียน เสร็จแล้วเนี่ยมันก็คือหมายถึงว่า มันก็เป็นภาพความฝันที่พี่เล็กบอกว่าสิ่งใดที่มนุษย์คิดฝันสิ่งนั้นเป็นจริงเสมอนะครับเมื่อเดือนที่แล้วอะครับผมก็ ออกหา supervisor บังเอิญก็โชคดีตรงที่ว่า ได้มีฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นงานพัทยาก็ดี หรือว่าแม้กระทั่งงานของ มิโซโปอินฟินิตี้ที่เราไปเรียนกันก็ดีนะครับผมก็ได้ supervisor ที่ที่ตามมามาดูงานแล้วก็แล้วก็ติดตัวนะครับเป็นทีมงานของผมในในในชุดปัจจุบันตรงนี้ ได้มาเกือบหกท่านนะครับนะครับเสร็จ แล้วเนี่ยมันก็จะเหลือจะเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ว่าเราจะต้องทำทำแล้วก็ไปให้ถึง นะเพราะฉะนั้นมันก็ก็คือหมายถึงว่าไอ้ส่วนที่เหลืออีกอีก อ่าอีกสี่สี่ซุปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในวันในวันสุดท้ายนะครับก่อนกว่าจะจะได้ครบอะครับมันก็ ก็ทุลักทุเลพอสมควรแต่ก็สอนให้เรารู้ว่า สิ่งใดที่เราพยายามนะครับสิ่งนั้นก็ก็จะจะเป็นจะเป็นความจริงผมโพสต์ลงใน Facebook ทุกวันนะครับมันเป็นความฝันเช้าเราก็เราก็โพสต์ในเรื่องของทะเลมันดีฟนะครับบางทีเย็นเราก็โพสต์มันเป็นเรื่องของการจินตนาการเป็นเรื่องของความฝันเพียงแต่ว่าในความฝันตรงนี้ถ้าเรามีโอกาสไป มีโอกาสไปมันไม่ใช่ว่าเราไปอย่างเดียวแต่เราไปเราต้องสร้าง branding ของตัวเราเองด้วยเพราะโลกออนไลน์มันเป็นโลกที่มามีบอกว่ามันจะต้อง